เป็น วิเศษอะไรนะ
มือของอาน่าแสนวิเศษ
น้องจะมาพิเศษเธอ
ทำอะไรก็ได้หลายอย่างโดดดีขึ้นมาทั้งสองข้างและการลากเป็น
มอ
มือของนาน่าแสนวิเศษ
ยกขึ้นมา
สี่ข้าง
ยกขึ้นมาแล้วเป็น กะ
ตาย
มือของสันนั้นสันวิเศษยกทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างยกมือขึ้นทั้งสองข้างแล้วกลายเป็น
ไม่ใช่ อะไร
มอ
ขอให้สอง
นั่นแสนวิเศษ
ไหนดูสิ
ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง
ข้าง
แล้วกลายเป็น มอ
กระต่าย
เอาหรอ ครับ วันจันทร์ใช่ไหมครับ
กัน นอนพระ
ไม่ชอบวันจันทร์ต่างหาก
ไม่ใช่
ใครโกนให้บาบาครับ
มาดูสิ ผมขึ้นหัวแล้วดูสิมันเจ็บมาก
ยาไทยลองไอติมออกแล้วก็ ชิมดู
อร่อย
พี่น้องครับ กินไอติมแล้วรู้สึกว่า
อร่อย
นี้บาบาจะต้องกิน
ไอติม
นะเลิกเรียนแล้วได้ไปไหนที่ไปไหนนะไปกินอะไรนะบอกด้วย
จะกินไอติมด้วย
อากาศมันร้อนๆอย่างนี้จะต้องกิน
ไอ ติม
แล้วรู้สึกว่ากินแล้ว
ไม่ใช่อย่างงั้นมันต้องทำก่อน
ทำยังไง